อำเภอเมืองลำปาง ร่วมกับมูลนิธิไตรรักษ์เขมกภิกขุ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำท้องที่ ขอเจิญปี้น้องพุทธศาสนิกชน ร่วมงานประเพณี งานบุญต๋ามรอยศรัทธา ไหว้สาอริยสงฆ์เจ้า หลวงพ่อเกษมเขมโก ประจ๋ำปี๋ 2565 ระหว่างวันตี้ 27 เถิง 29 พฤศจิกายนนี้ ตี้สถานปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษมเขมโก ตำบลต้นธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ชมขบวนอัญเชิญเครื่องสักการะแบบโบราณอันยิ่งใหญ่ นิทรรศการประวัติหลวงพ่อเกษมเขมโก และราชวงศ์ทิพจักราธิวงศ์ หรือราชวงศ์เจ้าเจ็ดต๋น และนิทรรศการคติธรรมของหลวงพ่อเกษมเขมโก ร่วมทำบุญฟังพระธรรมเทศนา สวดพระอภิธรรมทุกคืน พิธีสวดพระพุทธมนต์ พิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จ๋ำนวน 111 รูป เลือกซื้อสินค้าโอท็อปของดีจังหวัดลำปาง สินค้าราคาประหยัด และผลิตผลเกษตรอินทรีย์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตี้ ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองลำปาง โทร 054 217 022